สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวโมเดลเครื่องบินกันอีกเช่นเคย คราวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับผมเพิ่งได้มาเนาะ อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมา ได้มาวันนี้แหละแต่ผมไม่ได้อัดไว้ให้ดูไง อันนี้จะเป็นลำเอเชีย เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัว X นี่เอเชียอยู่ตรงนี้ เอเชียอีกทางหนึ่งค่ะ นี่เอเชีย ตรงนี้ก็จะเป็นลายของเอเชีย ตรงนี้จะเป็นประเทศ ฟิลิปปินส์ นี่นะครับนก เออกันเออไม่ได้ไม่ได้ เออเอเชียนะครับทุกคนสวยมาก อันนี้จะเป็นโบอิงอะไร โบ โบอิง โบอิงหรือแอร์บัสนะ น่าจะ Airbus เอ สามสี่ศูนย์ นะครับ ไม่ก็โบอิงอ่ะ นี่นะครับ นี่ อันนี้จะมีอีกลายหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวนกแอร์สีฟ้าเนาะ นกแอร์สีฟ้า อันนี้ก็เป็นของการบินไทย อันนี้ก็เป็นของไทยเหมือนกันนะ นี่รูปไทย อันนี้ชื่อว่านกยูง นี่ นี่สวยมากเลยนะครับทุกคน สีฟ้า สีฟ้านี่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อ่ะ มีทุกคนถามว่า อันไหนหนักกว่ากัน อันนี้หนักกว่าครับ นกแอร์หนักกว่าเนาะ ไหนเบากว่า อันนี้เบากว่าครับ เพราะว่าตัวนี้ มันจะเท่ากับตอนที่ผมรีวิวไปเจ้านกแอร์สองตัวนั้นครับ ที่ผมรีวิวไปเนาะ อันนี้ผมยังไม่มี อันนี้มันก็จะเบากว่านี่ อันนี้ถือถือสองมือได้เลย นี่อันนี้ต้องถือสามมือ นี่สามนิ้วนะครับ เพราะมันหนักอยู่ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยครับ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย